เออเออ วะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัด Patrick กันครับ
แพทริกเหรอ
แพทริก
patrick เป็นเพื่อนใคร
ไม่ใช่ทีแพทริก
patrick โอเค
ทริก
ทิก
ไม่ใช่ที
ทริก
แพทริก
โอเค
จะดูในการ์ตูนมา
อ้าวทำเลย
จูเริ่มจากตัดตรงนี้ก่อนได้เปล่าครับแล้วก็อย่างเงี้ยไปอ่ะ
ได้หมดทั้งนั้น
พอพอมีมีปัญหาอะไรมันก็บอกแม่ได้เหรอครับ
ได้จ้ะ
มีปัญหาอะไรก็บอกแม่ได้เหรอโอเค
พี่โจนั่งขยับไปทางขวาหน่อยสิ
ขยับไปข้างขวาหน่อยโอเค หนึ่งก้อนเลยเหรอ
บังหน้าลูกเอาลงมา
ครับครับ patrick ตัวอ้วน
เหรอ
แต่แพทริกแพทแพทริกก็ชอบสกกระบอกสกปรกด้วย
ตัวอ้วน ฮะ
แต่ patrick ก็ชอบสกกระปรกสกปรกด้วย
<laughs> เหรอสปองก็ไปเช็ดให้เหรอ
ใช่ ไม่แพ บางอัน ก็ก็ก็ทุกเรื่องนั่นแหละ แพ้ patrick ชอบสกปรกสกปรกมาก
เหรอ
เป็นบางเรื่องบ้างก็เคยดูเรื่องเรื่องหนึ่ง แล้ว แล้วปากก็เหม็นด้วยปากก็เหม็น
เหรอ พี่โจหนีบไมค์หรือยัง
ไม่ลืมไปลืมไปขอโทษลืมไปลืมว่ามันสบาย
เนี่ยลูก อ้าว อึ๊บ
ทำไมไม่ไม่เอาข้างบนเลยอะ
เนี่ยดูดิ
ไหนอะ ไหนสายอะ
นี่ไง
ไม่ไม่ดูนะอ่ะนี่นี่นี่ขอบคุณนะ thank you ลืมไปสักหนึ่งทีเชิญที พอดีว่าจะได้สบายใจ สบายใจกับเรื่องถ่ายวีดีโอครับ แล้วไม่จะเอาให้ใครดูหรือเปล่าครับมา
ใครดูอะลูก
เอาให้ใครดูเอาให้เพื่อนแม่ดูหรือเปล่าครับ
ดูอะไร
ฮะ เอาให้เพื่อนแม่ดูวิดีโอตัดของโจโจ้อะ
ดูดิให้ดูมาเลย
ให้ดูหมดเลยเหรอแล้วพอพอคุณแม่ให้ดูแล้วเขาเขาเขาว่า work เปล่าครับ
work
ทำไมเขา work อะ
เก่งอะ
เก่งตัดเก่งทากาวเก่งเหรอ
ใช่จ้ะ
ครับ ลูกอัจฉริยะ
ครับ
จะเป็นอัจฉริยะครับ ได้แล้ว ชิ้นส่วนประกอบชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นหัวมันครับทำเป็นหัวมัน แล้วอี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 กอันละครับ เดี๋ยวแม่ช่วยช่วยสอนทำแพแพ patrick หน่อยนะ คุณไม่ทำเป็นหรือเปล่าครับ patrick อะ
ไม่เป็นนะจ๊ะลูก
พัดพัดพัดแพ patrick นะ พอเวลา ตอนตอนนู้นจูจูทำทำกล่องจากกระดาษเปล่าๆอย่างนี้เก่งเหรอคุณแม่ก็เลยให้ทำเป็นกรอบเป็นรูปอะไรก็ได้เหรอใช่ไหมใช่ใช่เปล่าครับ นะครับเขาเขาถามหน่อยอะทำทำไมพอจูถ่ายวิดีโอเสียงมันมันไม่เหมือนตอนที่จูพูดอย่างนี้เลยอะ
เหมือนเหมือนกันนะลูก
ไม่เหมือน
เหรอ
คือ พูด
อันไหนดีกว่า
ฮะ อันนี้จูพูดธรรมดานั่นแหละครับ พูดสวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับพูดยังไงก็ไม่รู้ทำไมไม่เป็นนะกล้องมันทำเองครับ
ฮะ
ว่ากล้องมันทำเองครับ ไม่ไม่ครับไม่ครับเขาวหน้าคุณไม่ช่วยปริ้นส
จ้ะ
spong bob ทำงานที่แฮปปี้เบอร์เกอร์ร้านแฮปปี้เบอร์เกอร์
เหรอ
แฮปปี้เบอร์เกอร์
อืม
ทำงานที่ร้านแฮปปี้เบอร์เกอร์แฮปปี้เบอร์เกอร์นะ
เหรอ
เพราะว่า spong bob เขาเขาชอบการทอดมาก
จริงดิ
ใช่พูดจริง จะพูดจริงนะครับจะดูในการ์ตูน spong bob มา ไม่ได้ดูในคอมนะดูในทีวีย่านะเพราะว่าในคอมอ่ะมันชอบเปลี่ยนอยู่เรื่อยเลยครับ
อ่า
มันชอบเปลี่ยนอยู่เรื่อยมันชอบเปลี่ยนเรื่อง
เหรอ
ก็เลยมาต้องต้องดูที่ที่ยาแทนครับ
เหรอคะ
ตอนเด็กๆไม่รู้จัก spong bob เลยนะตอนตอนเด็กๆตอนสมัยนู้นน่ะ
เหรอตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วนะ
เป็นหนุ่มแล้วรู้รู้จักแล้วสปอนบ็อก
เหรอ
ก็ก็คือไอ้นี่ทำเรื่องที่มันน่าสนใจใจดีอะ
อืม
เธอเธอเราจะชอบเรื่องนี้แล้วล่ะเกี่ยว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 ไม่จำดีกว่า
อืมพูดช้าๆหน่อยฟังไม่ทัน
อืม ไหมครับ
จ้า
คุณไม่ชอบกินถั่วถั่วโกโกเก๋มากเลยเหรอ ชอบชอบกินโกเก๋มากเลยเหรอครับใช่เปล่า
ใช่ใช่
โกเก๋มากเลยเหรอชอบชอบกินโกเก๋ อืม เอ็มไหมครับ ไหมครับ ทุกคนเล่าเรื่องการ์ตูนอื่นๆได้เปล่าครับ ส่วนดอร่าเขาเขามีพี่น้องชื่อดีเอโกโก
เหรอ
พี่พี่น้องมันชอบมาตลอดดีเลยดีดีเอโกโก อืมแล้วมีพี่พี่สาวด้วย มีพี่ของเขาด้วย ไปช่วยใครก็ได้ เป็นเป็น เป็นญาติของเดอเดอเดอว่ามันชอบมาตาตาตลอดเลยครับ
เหรอ
D E A โกโก D A โกโก ชอบมากเลยอ่ะ
เหรอ
ชอบ
ดี เอ ก็โก
จะไม่รู้
ใช่ไหม
จะจะไม่รู้ชื่อแต่จะรู้หน้า แต่จะรู้หน้าเขาครับ แต่แต่จะรู้หน้าชื่อการ์ตูน แต่จะรู้หน้า แต่จะรู้รู้รู้หน้าเขา รู้รู้หน้ามัน รู้เรารู้ไม่เอกรู้หน้า
อื
รู้หน้ามัน
ม
รู้ รู้หน้ามันครับ เพราะว่าจะจะรู้หน้ามัน รู้ รู้หน้ามันนะ รู้หน้า รู้หน้าจะรู้หน้ามันครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม เกือบจะจะเสร็จแล้วครับฮะ ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เกือบจะจะเสร็จแล้วเชียร์ เกือบจะเสร็จแล้วครับเนี่ย ก็จะเสร็จแล้วติดแค่นี้ มาแล้วครับเสร็จแล้ว นี่ ชิ้นชิ้นประกอบขยะมีแค่ใบเดียว ขยะมีแค่อันเดียวเองเนี่ย
อุ้ย เก่งจังเลยลูก
ขยะมีแค่อันเดียวเอง
เหรอ
อันเดียวชิ้นใหญ่
อันเดียวชิ้นใหญ่เลยทำไมเก่งอย่างเงี้ยล่ะลูก แล้วยังไงต่อล่ะลูก
สองสองสองอันชิ้น
ครับ
สองอัน
พี่โจพับดิคุณแม่ไม่เคยดูอะเรื่องเนี้ย หัวหัวจะ
มันคนละเรื่อง Patrick เป็นเพื่อนกับ spong bob เป็นเพื่อนสี
ไม่เคยดูไม่เคยดูเลยหัวหัวจะแหลมใช่ป่ะตัวอ้วนปุ๊กแล้วแต่ว่าหัวแหลมแหลมใช่ไหมครับ
เป็นเป็นเป็นเพื่อนสี ครับหัวแหลม
อ๋อเหรอ แบบ
ชอบโคลนชอบ
ชอบโคลนเหรอ
ชอบสกปรกสกสกปรก
<laughs> โจชอบไหม
ไม่ชอบ
เหรอ
ชอบชอบสะอาดนั่นแหละมันหอมดี นี่ครับ
พับพับ
พับตรงนี้นะ
จ้ะ
พับหนึ่ง
แล้วพับกระดาษกันทุกวันเลยเหรอ
ครับทำกระดาษกันทุกวันเลยมันสนุก ได้แล้วครับ มา
พี่โจพับพับให้
พับแล้วครับ
ไหนคะ เก่งมากเลยครับ แล้วแล้วอันนี้ไว้ไว้ยังไงทำยังไงอะลูกอันนี้
พับได้แล้ว ก็หัวอย่างนี้ไง
อ๋อเหรอใช่เหรอลูก
หัวอย่างนี้ครับ
ต้องพับป่ะ
หัว
พับค่ะ
หัวอย่างนี้
ใช่ต้องพับพับลูก
หัวอย่างนี้แล้วแล้วแล้วก็อย่างนี้อีกหรือเปล่าวะแล้ววันนี้คืออะไรมันนะ อันนี้คืออะไรมันครับ
ไม่รู้นี่อ๋อนี่ติดนี่แขนเขาว่าลูก
แขนแขนเหรอ
ต้องพับลูกพับ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แขนเขามีเหรอ
ไม่รู้ว่าแม่ไม่เคยดู
แขนแขนเขาก็เหมือนขาเขาเลย
นี่ไงนี่ไง
อันนี้มันไม่ใช่แขนเขาผิดแล้ว
ลองลองดูก่อนนะไม่เป็นไรผิดก็ไม่เป็นไร อ่ะพี่เจ้าลองติดติดกาวอันนี้ต้องพับไหมคะเนี่ย เหมือนต้องพับเลยลูก
อันไม่ใช่รอยครับอันนี้คือขามันครับขากางเกงมัน
เหรอเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องใช่ไหมอ่ะ เนี่ยน่าจะต้อง
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
อันไม่ขาเขตมัน
เอาเลยติดเลยงั้นนะลูก
จะไม่ต้องมีมีเขตหรอกครับ
เอาลองอ่ะยังไงก็ได้ลูก
ตรงนี้ ก็อย่างนี้หรือเปล่ายังไงครับยังไงครับจะไม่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 รู้วิธีการเข้าติดกันนะครับ วิธีการติดติดติดกันมันอยู่ไหนอะติดกันนะวิธีติดกันนะครับ วิธีติดกันอย่างนี้เหรอเอาขามาที่ติดนี้เหรอใช่เปล่าวะ เอาขาตรงนี้มาอย่างนี้เหรอครับใช่เปล่าวะ
ใช่ครับลูก
นี้ แต่มันหลอกมันมันไม่ยอมเข้าไปนะมันจะโจ้หน่อย
ทากาวเยอะๆดิ
มันไม่ยอมหาย ก็ใช้กาวเยอะมากเลยเนี่ยครับ
อ่าติดเลยสิลูกติดแล้วก็เอามือจับไปก่อนแป๊บนึง
ไม่ใช่ มันทำไม่ ทำไม่ได้
ได้ไหมครับ
มัน มันมันไม่ยอมติดกันนะครับ ไม่อย่าทำแรงนะ
ครับ ต้องพับนิดนึงลูก
ก็พับแล้วครับก็พับหมดแล้วครับพับตรงนี้พับตรงนู้นแล้วก็ถักกาวแล้วครับ
ครับ <coughs>
ช่วยต้องติดตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวมันต้องหลุดติดอันนี้ด้วย ทำไมอันนี้ไม่ต้องพับด้วยครับ มันไม่ใช่รอยร้อยแรงอะไรเลยครับ ต้องพับด้วยอ่ะเฉพาะอันที่มีสีขาวๆอ๋อมันไม่ต้องมีแข่งก็ได้เอามารวมกันอย่างนี้ครับเอามารวมกันไง เอามารวมกันอย่างนี้ไงครับ
ครับ
เอาเอามารวมกันอย่างนี้ไงไม่ต้องพับแขนแล้วก็ม้วนอย่างนี้ไง แล้วก็ม้วนอย่างนี้ครับเอามาติดกับกับอันเนี้ยมันไม่ต้องมีแขนก็ได้
ครับ
มันไม่ต้องมีแขนก็ได้มั้ง สอนสมมติสมมติว่าเขา เก็บมืออยู่สมมติว่าเขาเก็บมือแล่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 อย่างนี้อยู่ไง
อืมอ๋ออ๋อได้ได้ได้ ถ้าเก็บมือก็ได้ถ้าเก็บมือก็ไม่ต้องมีเนาะ
ทำถ้าถ้าทำเป็นอย่างนี้ครับเอามาติดกันอย่างนี้ไง
เย่เนี่ยได้แล้วลูกดูดิ
ทำวิธีนี้ไงอย่างนี้
เย้ย
ทำอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
ยังไงครับ
อย่างนี้ อันหนึ่งอย่างนี้ ก็อันหนึ่งอย่างนี้ อย่างนี้ครับอย่างเงี้ยเอาเอามาติดกันอย่างนี้ครับเอามารวมติดกัน
นี่ไงแขนเนี่ย
เอามารวมติดกัน
ขอ
เอามารวมติดติดกันครับ
เดี๋ยว
เห็นเขาว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะแขนต้องแหลมๆหน่อยครับ
ก็เนี่ยแหลมอ่ะเนี่ย
ผิดแล้วจะว่าไม่ใช่อย่างนั้น จะว่าว่าเป็นหัวมันต้องต้องเอามันมารวมกันครับ
เหรอแม่ไม่รู้อ่ะทำเลยงั้นน่ะเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ต้องแข่งแล้วนะนี่ก็แข่งมันแล้วว่า Patrick Cat อ่ะลองอ่านตรงนี้ดูสิครับ
อ่านไม่ออกอะลูก
Patrick Patrick Pata It M R M M เนี่ย M E it M it it M เนี่ย it M นี่แหละแขน อันนี้ผิดแล้วครับมันมันมันต้องอย่างนี้ครับ
แล้วจะติดยังไงอะลูกติดเลย
เอามารวมกันอย่างนี้มัน
อ๋อแล้วแต่เอาทำไงก็ได้
สมมติว่าเขากำลังเก็บมืออยู่อะ
อ๋อเก็บมือได้
เก็บมือลาลาลา
อืม
ลาอย่างเงี้ย
แล้วตกลงเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ มันไม่ยอมติดกันนะไม่ทำไม่ได้ไม่ทำให้หน่อยครับ
ทำเลย
ไม่ยอมติดกันนะคุณไม่ทำ
แม่ทำไม่เป็นที่หัวแต่ให้แม่ติดที่แขนโอเค
ไม่ติด
แต่แม่ไม่รู้ไงที่หัวมีอะไร
อ่ะงั้นจะให้ งั้นจะจะจะลอง
ลองดูดิ
อ่ะให้แม่ทำแขน ดูนี่แหละแหลมแล้วเนี่ยแหลมเนี่ยคือคือหัวมันเนี่ยครับ นี่แหละคือหัวมันนะ
อ๋อเออโอเค
ดูว่านะ
ติดยังไงก็ได้ลูกเร็วดิ
คุณไม่ทำเป็นแขน ให้หน่อย
เหนื่อยแล้วอะ
ดูว่าอันนี้เป็นแหลมแหลมคุณแม่ขอร้อง อันนี้เป็นแหลมแหลมแล้วว่า เป็นแขนเลยหน่อยนะ แล้วอันนี้เอาเอาเอาไปทำอะไรครับนะ
ไม่แน่ใจแม่ไม่เคยดูตัวเนี้ย
ทำทำทำเป็นแขนมัน นี่แหละถูกแล้วด้วยมันมันมีแหลมแหลมตรงนี้แล้วครับ
ครับ
มีแหลมแหลมอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ไอ้จิ้วเดอสกิ เดลเอมาฮุม
อืม
เด กัน แต่ที่วเดอสกิ
หืม อืม ไม่ติด อืมอืมอืมอ่ะเป่าไหมอ่ะ
ไหนไม่ลองนี่
อ่ะนี่นี่นี่มาติด
มันติดอย่างเงี้ย
เนี่ยติดอย่างเงี้ยทากาว
ถ้ากาว
ครับทากาวแล้วก็ติดจึ๊ก
นี่เหรอ มันไม่เก่งจังครับ
เก่งดิ
วิธีเก่ง
อยู่ไหมเบาเบามือหน่อย นี่นี่ติดนี่จึ๊กนี่ ใช่ไหมเนี่ยติดนี่ตึ๊ก
ไม่ผิดวิธีแล้ว
อ่ะ ตึ๊ก
ไม่ไม่ได้กระเป๋ามือ
ต้องกดนิดนึงกดแป๊บหนึ่งให้กาวมันอยู่
กดอย่างนี้เหรอ
ครับ
แต่มัน ก็กดนิดนึงแล้วว่ามันไม่ยอมติด
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกาวแล้วมั้งไหนไหนเอากาวมาดู ลูก
มันไม่ใช่แขนมัน
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใกล้เสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวปล่อยไว้ให้ ให้มันอยู่ก่อน อ่าต้องทิ้งไว้ให้มันอยู่แน่นๆ อ่า
มันจะขยับดิครับคุณมือคำไม่ยอมติดมันติดกับมือของเจ้าอ่ะ
ทาดาอ่าเดี๋ยวเราไปปล่อยให้มันแห้งก่อนนะคะอ่าโจโจ้จับไว้งี้ลูก <laughs> เอาไว้ที่หน้า อ่าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย